ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีได้เดินทางมาตำบลเฉนียง เพื่อที่จะเข้ามาถ่ายทำแล้วก็จะนำเสนอลง YouTube Facebook ให้พี่น้องทั่วโลกได้ติดตามคนสุรินทร์ทำดีวันนี้กิจกรรมดีๆ เราก็ได้เดินทางมาที่ตำบลเฉนียงอบทเฉนียง วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนาคือวันจันทร์ อาจารย์ครับวันนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นที่อบทเฉนียงวันนี้ อาจารย์ช่วยบรรยายผ่านคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้โรงเรียนราชประสาทราชบำรุงค่ะ
อืม
ก็เข้าร่วมกับชุมชนอบตเฉนียงค่ะ ในการจัดกิจกรรมคัดสรร
อืม อืม
เลือกเกี่ยวกับชุมชนเข้มแข็งค่ะ
อืมอืม
ก็วันนี้ทางอ่าอบตก็ได้รับการประเมินเพื่อที่จะได้พัฒนาเข้าสู่ในระดับจังหวัดค่ะ
อืม อืม
เพราะเราอยู่แบ่งออกเป็นโซน
อืม
วันนี้ก็มีทั้งหมดหมู่หนึ่งถึงหมู่เท่าไหร่นะคะ หมู่หมู่ยี่สิบ หมู่ยี่สิบ
มียี่สิบหมู่
ค่ะ
อือฮึ
ก็ช่วยด้วยช่วยกันทางโรงเรียนก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากอบตมา ก็เอามาลงสู่นักเรียน
อืม อืม
มีชุมชนเข้ามาช่วยในการสอนค่ะ เกี่ยวกับทำอ่าแกง
อืม อันนี้คือแกงอะไรมา
เด็กๆ มา
เอาเล่าให้คุณอาฟังนี่เขาเรียกแกงอะไรภาษาพื้นบ้านเรา
แกงวุ้นเส้นค่ะ
แกงวุ้นเส้นใส่อะไรบ้าง
ใส่วุ้นเส้นกะทิหมูหัน น้ำพริกแกงเผ็ด
อือฮึ
ใบโหระพา ใบมะ ใบมะกรูด
อือฮึนี่เป็นเอาภาษาถิ่นภาษาเขมรบ้านเรา
เรียกอะไรสลอ สลออัน
สลออันซูสลอมันซูสเสรยืงนะบางคนสกแม่คือย้ำมะอ่ะอาจารย์ต่อ
ค่ะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนเข้มแข็งค่ะ
อือฮึ
ก็คือนี่คือผลงาน
นี่คือรางวัล
ค่ะรางวัลที่โรงเรียนได้รับ
ผลงานที่เราได้รับมา
นี่คุณครูที่ครูนวพรค่ะ เป็นครูโดยตรงทำเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อือฮึ
ค่ะจากโครงการตัวนี้นะคะเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้เราสามารถสร้างสรรค์เด็กของเรานะคะ จนได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็มีนักเรียนรองชนะเลิศก็คือรางวัลชมเชย สาม รุ่นนะคะ นี่คือผลผลิตโดยเราเอาผลงาน สาม ด้านของเด็กนั้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงล้วนๆมานำเสนอเป็นผลงานสำหรับเด็กของเรา และเราก็สานต่อกิจกรรมตัวนั้นมาสู่รุ่นน้องๆนะคะเพื่อสานต่อก็ทำให้โรงเรียนของเราซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆ สามารถที่จะอยู่เทียบเคียงกับโรงเรียนใหญ่ๆได้ค่ะ คุณภาพเด็กที่ผ่านมาก็สามารถเข้าโรงเรียนระดับจังหวัดได้ ห้องพิเศษก็ห้องภาษาสามารถเข้าได้
อ่ะ โอเคอ่ะทีมงานคนสุรินทร์ทำดี จับเราจะเข้าไปถ่ายทำในเวทีใหญ่คือคณะกรรมการ เดี๋ยวเราไปพบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ด้วยกัน ท่านวสันต์ชิงชนะที่บนเวทีใหญ่ครับ เดี๋ยวพบกันด้านเวทีใหญ่ครับ สวัสดีครับ
ครับ เรียนท่าน นายอำเภอเมืองสุรินทร์ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดที่มา ท่านนี้เหลืออยู่ท่านเดียว นะครับ ใช่ท่านผอ.พิพิธภัณฑ์ ที่ท่านไปแล้ว เหลือสองท่าน กับท่าน พ่อเฉลียวนะครับที่มานั่ง ร่วมเป็น ร่วมกิจกรรมจนเสร็จ ครับ ท่านพัฒนาการอำเภอเมือง ท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียงท่านกำนัน ตำบลเฉนียงนะครับ ท่าน เครือข่ายต่างๆที่มา โซนนี้นี่มา จาก กี่อำเภอพอดีเขาแบ่งโซนใหม่ แต่ก่อนนี้ ก่อนมีสามโซน ตอนหลังนี้ก็แบ่งเป็นสี่โซน ปราสาทเมืองจอมพระขวาวนะครับของศิลดิน แต่ที่มานำเสนอวันนี้มีมาสองสองอำเภอ คืออำเภอ เมืองสุรินทร์กับอำเภอ ปราสาทนะครับ ก็ นำเรียน ท่าน ที่เคารพทุกท่านว่า ก็จะพยายามผมก็จะพยายามไป ไปร่วมนะครับในการ ประกวด ให้ครบทุกโซน เพื่อที่จะ ให้กำลังใจนะครับ พี่น้อง ทางตำบล เข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แกนต่างๆนะครับในการที่ ได้ส่งกิจกรรม ในการมานี่นอกจากมาฟังท่าน คณะกรรมการซึ่ง บางที่ในคณะกรรมการนี่น่าจะเยอะกว่าคน ตัวแทนกลุ่มที่มานำเสนอ อย่างผู้นำมชเนี่ยมาสองคนชายหญิง กรรมการในสิบกว่าคนมากกว่าหนึ่งโหลนะครับ มันก็ เพราะนั้นการตัดสินนี่ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ กว่าจะตกลงกันได้กว่าจะเถียงกันจบนี่ก็ น่าจะนานพอสมควร ผมเคยเป็นผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย เขาประกวดสตรีเนี่ย ในระดับ ในระดับจังหวัด มีคนมาสองรถตู้ นะครับ พอในระดับเขตตรวจราชการ มีผู้ตรวจกับผู้ช่วยผู้ตรวจไปสองคน คนที่เขามาตั้งแถวรอเขาเชื้อแล้วเชื้ออีกคน มาแค่นี้หรอ ตอนจังหวัดมาสองรถตู้แต่ตอนเขตตรวจมาสองคน นะครับ ก็ ผู้ช่วยก็เป็นคนขับรถมาด้วย ขับเสร็จก็ มาถึงก็ มาเป็นพิธีกรให้ด้วย นะครับแล้วก็ถามด้วยจดบันทึกด้วย สรุปแล้วกรรมการก็มีสองคน นะครับ เพราะนั้นนี่ อย่างที่ผมว่าที่ต้องมาก็เพราะว่าหนึ่ง ท่านทำงานมาในรอบหนึ่งปีนี้ผมเชื่อมั่น ว่าท่านทำงานด้วยความเสียสละ นะครับทั้งท่านนายกท่านกำนันท่าน ผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านพี่น้องกลุ่มต่างๆนะครับ ในหมู่บ้าน บางท่าน ทำทุกเรื่อง นะครับ ทำเหมือนพัฒนาชุมชน พัฒนาชุมชน เพราะว่าทำได้ทุกเรื่อง งานอะไรก็ทำทำไปหมด นะครับ เพราะนั้นนี่ ก็เลยต้องมานะครับอย่างบางที องค์ความรู้ต่างๆนี่ พวกท่านได้ทำ ว่าจะมาเป็นองค์ความรู้นี้ ทดลองแล้วทดลองอีกทำแล้วทำอีก นะครับบางกลุ่มก็ ล้มลุกคลุกคลานบางกลุ่มก็เลิกไปแล้วก็กลับมาใหม่ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ ชุมชนอื่นจะได้นำบทเรียนนี้ไปดูแล้วก็ไปปฏิบัติตาม ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะ ดำเนินการ นะครับไปซ้ำรอยเดิมที่เกิดข้อผิดพลาด ก็นำอย่างที่ท่านทำประสบความสำเร็จแล้ว ไปลอกเลยแล้วก็พัฒนานิดนึงนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือท่านทำแล้ว ทำทั้งปี ไม่มีเวทีได้นำเสนอเลยนะครับ ไม่มีใครฟังเลย นะครับ หลานผมคนหนึ่งมัน มันเล่าเรื่อง ก้านกล้วยมันเล่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย นะครับ แล้วก็หลวมตัวถ้าหลวมตัวไปฟัง นะ หลวมตัวไปฟังว่าอยากฟัง เขาก็จะเราก็จะตกรางวัลร้อยหนึ่งเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการเงิน นะเขาอยากเล่าให้ฟัง เห็นไหมฮะนะครับ เหมือนที่ตลกมันเล่านะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง สวยก็ไม่ค่อยสวยพิการด้วย เดินไป แกก็เดินไป แจ้งความที่โรงพัก แกก็ไปเล่าไอ้คนที่หนึ่งนะมันทำอย่างนี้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 แกอธิบายเป็นฉากฉากเลย ไอ้คนที่สองทำอย่างนี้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 แกก็พูดให้ฟัง คนที่สามทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อธิบายได้ละเอียดมากพูดไปด้วยแกก็ยิ้มไปด้วยแบบภูมิใจนะนะครับ จนตำรวจงง ตำรวจถามว่าตกลงนี้จะมาแจ้งความไหม แกบอกว่าไม่ได้มาแจ้งความ มาเล่าสู่กันฟัง ขนาดแก ไม่ได้สวยเลยพิการด้วยยังมีคนข่มขืนแกตั้งสามคน บางคนนี่ทั้งสวย ทั้งรวยมีหน้าที่ตำแหน่งมากใหญ่โต ชีวิตในการดำเนินการในการทำงาน นะครับ บางทีก็เดินบอกแต่เขา บอกแต่กลุ่มสอนแนะแต่เขา แต่ตัวเองไม่เคยทำอะไรเลย นะครับ อย่างนี้ผมเล่าคราวที่ไปที่ ที่แล้วจุดที่สังขะ อย่างผมนี่เดินแนะนำแต่คนอื่น บอกว่าต้องออมเงินนะตั้งกลุ่มออมทรัพย์ ออมเงินโดยเอารายจ่ายลบรายได้ก็รายได้ลบรายจ่าย เท่ากับเงินออม แต่ทั้งชีวิตนี่รายได้ลบรายจ่ายไม่มีเหลือแล้วจะเอาอะไรไปออมถูกไหมครับ ให้เห็นกลุ่มที่มาจากพนมดงรัก สิบหกปีเขามีเงินจากสี่ร้อยบาทเขาออมได้เจ็ดล้าน ของเรานี่ ผมเองนี่สามสิบห้าปีจะเกษียณนะปีหน้าเกษียณ มีแต่หนี้ ที่เป็นกอบเป็นกำที่ภาคภูมิใจ ตู้สหกรณ์ตึงเอียดสามล้าน ถูกไหมฮะ แต่เกษียณแล้ว นี่ครับ ท่าน นายอำเภอที่ท่านอยู่ร่วม นะครับกับเราจน โอ้วัยรุ่นเนี่ยนักข่าว ครับ ท่านนายกกลุ่มองค์กร ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับ ที่ ได้เสียสละเวลา มาร่วมนำเสนอ ผลงานนะครับ ก็กราบขอบคุณ ส่วนว่าใครจะแพ้จะชนะเรายังไม่ทราบนะครับเพราะว่านี่เป็นโซนที่สอง เป็นจุดที่สองที่คณะกรรมการเดินทางมา แต่ท่านทำหน้าที่ของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะท่านได้นำเสนอแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องหน้าที่ของกรรมการ นะครับ ความลำบากใจไม่ได้อยู่ที่ท่านแล้วท่านโล่งแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องกรรมการเนาะ นะครับ เพราะนั้นนี่ ผมว่าจุดหมายปลายทางนี่ พวกท่านทำงานมาท่านไม่ได้ทำเพื่อหวังที่จะประกวดครับ ประกวดเป็นส่วนหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเราทำเพื่อ ตำบลทำเพื่อหมู่บ้านชุมชนทำเพื่อกลุ่มองค์กร นะครับ ที่ท่าน อยู่ เพราะนั้นนี่ ความภูมิใจตรงนั้นอ่ะมันสำเร็จไปแล้ว ท่านทำแล้วท่านประสบความสำเร็จไปแล้ว มันตอบวัตถุประสงค์ไปแล้วนะครับ ส่วนการจะได้รางวัลไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่า เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ ที่เป็นวัตถุประสงค์ ข้อที่สองบางที ในการทำตำบลหมู่บ้าน ทำกลุ่มองค์กรเนี่ยเราไม่เคย ทำเพื่อที่จะมาเพื่อประกวด นะครับ แต่เมื่อทำแล้วประสบความสำเร็จ นะครับเราก็อยากจะบอกต่ออยากจะเล่าก็เลยส่ง มาให้นะครับ
นะคะ จากนั้นเราก็พักบ่ายนะคะรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะไปที่บ้านสกวยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณท่าน วสันต์นะครับประธานคณะกรรมการและกรรมการ ก่อนอื่นขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ รับมอบของที่ระลึกนะครับ โดยท่านกำนันชัยวัฒน์ผู้ใหญ่กมลพัฒน์ดวงจิตท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและ ท่านกำนันนะครับได้มอบกระเช้าให้กับประธานในพิธีครับ
หมดหรือยังครับหมดหรือยัง ครับโอเคครับโอเค สวยงามมากครับ หนึ่งสอง สาม มีหัวใจไหมครับ ครับ
เชิญค่ะ คุณราชทา
เปิดแมสนะครับเปิดแมส
ขออีกสองคณะนะคะ คณะปกครองเชิญนะคะ เตรียมตัวนะคะ
เชิญครับทีมกำนันครับ
ขอหัวใจหัวใจ
เตรียมพร้อม
เจ๊
กล้องมึงบาง โอเคครับชุดต่อไปครับเชิญเลย
เรียบร้อยนะคะหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
หัวใจครับหัวใจ
หัวใจค่ะหนึ่งสองสามค่ะเรียบร้อยค่ะ
เชิญ
ขออนุญาตท้องถิ่นค่ะ
ท้องถิ่นครับท่านนายกเบลแสวงหาทุนงบประมาณในการจัด
คณะต่อไป โอเคครับโอเค
กิจกรรมประกวดนะครับในรอบนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้มี เรียกว่าช่วยนะครับในการที่จัด ทำกิจกรรมนะครับเป็นจำนวนเงิน
โอเค
สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะหัวใจค่ะไม่ต้องบอกจ้ะ ขอบคุณค่ะ
จากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทุกท่านค่ะได้รับเพื่อรับของที่ระลึกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนจาก
แบ่งแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งได้ไหม
ตำบลเฉนียงนะคะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะ
เอาโอเคครับมองกล้องครับ หนึ่งสองสาม โอเค
นะคะให้กับคณะกรรมการคัดเลือกนะคะ กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดนะคะ เป็นถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนจากเครือข่าย หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปของตำบลเฉนียงนะคะ จากผู้ประกอบการอาริยาพาณิชย์นะคะของตำบลเฉนียงนะคะเป็นผู้ประกอบการโอท็อป ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ มีผลิตภัณฑ์ถุงผ้าหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นถุงผ้าลดโลกร้อนที่ท่านจะได้นำเอกสารผลงานของตำบลเฉนียงกลับไป บ้านด้วยนะคะ และเราแล้วก็จะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องอาหารอบต.เฉนียงค่ะวันนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ท่านชมนิทรรศการให้กำลังใจกับพี่น้องที่หมู่บ้านนะคะ เราก็จะได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันก่อนที่จะไปเยี่ยมชม
เชิญครับคณะกรรมการเชิญเชิญเชิญ
จุด ต่างๆที่เราเตรียมตัวไว้นะคะซึ่งวันนี้เราจะไปเยี่ยมชมกิจกรรมพัฒนาชุมชนที่ สำ และรูปธรรมของตำบลเฉนียงนะคะว่านอกจากการนำเสนอแล้วนะคะลูกเล่นที่ให้มาเราไปดูของจริงนะคะว่าของจริงดีกว่าในเรื่องการนำเสนอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมพร้อมอยากให้ท่านได้ไป
อ๋อเอาละมืดไปละ มืดไปละ
ชมจริงๆนะคะ วันนี้กิจกรรมนิทรรศการทั้งหมดนะคะมาจากทุกหมู่บ้านของตำบลเฉนียงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์โดดเด่นของแต่ละหมู่บ้าน นะคะทุกหมู่บ้านพร้อมใจกันที่จะนำผลผลิตชุมชนนะคะได้
อันนี้มาจากหมู่ไหนครับ หมู่ห้า บ้านตะกวน
แสดงให้ประจักษ์กับสายตาทุกท่านนะคะที่มาร่วมวันนี้ว่าตำบลเฉนียงเรามีดีอะไรบ้างนะคะอะไรบ้างใน
หมู่ห้า บ้านตะกวนท่านรองผู้ว่าท่านมา เอาเชิญท่านรองส่วนจะไปต่อ
พื้นที่ของเรานะคะ ค่ะก็จะมีนิทรรศการของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสกวนก็มาจากที่ หมู่บ้านมาจัดนิทรรศการ หมู่บ้านกองทุนแม่บ้านสกวนนั้นเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งนะคะเป็นต้นแบบว่า แต่ละบ้านกองทุนแม่หรือหมู่บ้านอื่นๆที่สนใจนะคะมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเป็นต้นแบบในการนำแนวทางขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านพัฒนาเศรษฐีโดยใช้
เชิญเชิญสักหนึ่งภาพครับเป็น สิริมงคลแก่พี่น้องเรา ครับท่านนายกเชิญเชิญเชิญ
กระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ
เชิญครับกรรมการ เชิญเชิญท่านนายกเชิญ เชิญเชิญ เข้ามาท่านนายกเข้ามา
ค่ะแต่ละนิทรรศการแต่ละหมู่บ้านนะคะก็จะได้ นำเสนอนะคะว่า แต่ละหมู่บ้านของเรามีผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นอย่างไรแล้วก็เก็บภาพที่ระลึกนะคะกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะร่วมกับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น
ครับเชิญครับท่านพูดต่อไปครับ
ระดับจังหวัดของเรานะคะ
อากาศมันเริ่ม
รองนายกและผู้บริหาร
เย็นเย็นป่วยจะบาน
เรื่องพัฒนาระดับจังหวัดนะคะ นำทีมโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะนายวสันต์ศรีชนะนะคะ
อ๋อ ถ้าที่มอบ
ก็ นิทรรศการของทุกหมู่บ้านนะคะก็จะมีภาคีของ ภาคีเครือข่ายและชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเกษตรแห่งสุขภาพตำบลเฉนียงนะคะ โรงเรียนในกลุ่มพื้นที่
วันนี้มีกรอบด้วยกรอบ กรอบโอ้
กลุ่มองค์กร ค่ะโรงเรียนองค์กรของชุมชนเป็นทุกหมู่บ้าน
วันนี้ท่าน วันนี้ท่านรองวสันต์มาให้กำลังใจทุกท่าน
รวมถึงโรงเรียนนะคะดูแล
อยู่ที่ดุลพินิจคณะกรรมการ
นะคะของจังหวัด
ครับวันนี้จะพาท่านรองตรวจบูธทุกบูธต้องให้ครบทุกบูธ
ได้
น้อยเขาไม่ใช่จับไปรอรอสาสามเสมอ หนึ่งสองสาม
ถึงพื้นที่
นี่น้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ให้ท่านรองได้สด
โครงการ นะคะเรื่องที่ เองนะคะของ อำเภอเมืองก็เป็นพื้นที่นะคะของตำบลเฉนียงนะคะตรงนี้ที่
เดี๋ยวท่านรองก็จะได้
ทางตำบลเฉนียงก็เตรียมเตรียมการนะคะที่จะการที่จะ
พักเก้า
ส่งปลาร่วมกันในพื้นที่หมู่บ้านอย่างพอเพียงนะคะช่วงบ่ายที่เราจะได้ไป เยี่ยมชม
เชิญนะครับคณะกรรมการช่วยให้กำลังใจทุกบูธด้วย
ของจริงนะคะ ของจริงในพื้นที่
อานิ่งก็ อ๋อ
เราได้ นำเสนออยู่แล้วค่ะของจริงในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะได้เชิญทุกท่านไป
บ้านรถไฟหมู่สิบห้ามองกล้องด้วยครับมองกล้องทางนี้ด้วยครับ
เยี่ยมชม กิจกรรมเรื่องชุมชนนะคะไม่ได้เพื่อประเทศไทยนะคะ
อ่าหมู่สิบห้า
ความในชุมชนวิถีชีวิตนะคะของหมู่บ้านชุมชนพอเพียงนะคะ
หมู่สิบห้าบ้านรถไฟ thank you
การเชิญชวนประชาชนนะคะขอเชิญท่านนายกนะคะขอเชิญตำบลเฉนียงนะคะที่คอยชุมชนนะคะที่คอยพัฒนา ในการเป็นสถานที่นะคะเป็นที่แสดงผลงานของตำบลเฉนียงนะคะ ให้กับเพื่อนบ้านชาวไทย ก็นะคะ นะคะก็ช่วงบ่ายก็จะเข้าไปดูของจริงในพื้นที่กัน
ชมที่เราแล้วครับ
นะคะความร่วมมือจากท้องที่ท้องถิ่นนะคะ ประชาชนผู้ประกอบการผู้นำตำบลนะคะของตำบลเฉนียงนะคะก็สนุกนะคะในการเตรียมการนะคะ รวมทั้งการจัดเครื่องในตำบลเข้มแข็งตรงนี้คือความให้คุณค่าที่มากมายนะคะจนตำบลเฉนียงได้เป็นต้นแบบของอำเภอเมืองและสู่จังหวัดนะคะ
กรด หนุ่มกรด หนมส้ม หอยมะนาว
ของงานนี้ขึ้นชื่อ
ในหมู่สิบเอ็ดบ้านระเบิด
ตัวคนและน่ากลัวนะคะก็
แจกผ้าไหมจุดนี้
ที่แต่นะคะหน้า ทำให้น่าสนใจแล้วก็ดู ขนม
กระดาษ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล
ผัดกุ้งของจริง ทานกระดูกนั่นเลย
นอกจากนั้นก็ยังมี
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านวสันต์ชิงชนะครับท่านก็ได้ชมบูธนะครับ เป็น ผลิตภัณฑ์ชุมชนของแต่ละหมู่ครับในตำบลเฉนียงครับ อันนี้ก็เอามาร่วมครับในกิจกรรม ประกวด พัฒนาชุมชนดีเด่นระดับหมู่บ้านครับระดับตำบลนะครับวันนี้
ค่ะ คุณเป็น
นี่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านวสันต์ชิงชนะท่านกับท่านนายกเดวของเราฮะท่านนายกเฉนียงตอนนี้ก็เดินให้กำลังใจพี่น้องที่มาออกบูธนะก็มากันหลายๆหมู่มีทั้งหมดยี่สิบหมู่นะครับแต่ก็มีกิจกรรมดีๆตอนนี้ท่านรองผู้ว่าท่านก็กำลัง รับ คำ แนะนำของพี่น้องที่เอาสินค้ามาออกบูธนะฮะในวันนี้ ตอนนี้ก็ เป็นกิจกรรมหลังจากท่าน รองผู้ว่าท่านได้เปิดงานและก็บรรยายก็เป็นที่เสร็จสิ้นท่านก็ลงมาตรวจบูธด้านล่างครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้พี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีที่ดูกันทั่วโลกนะครับจำเรียบซูไม่เอาบองโอนสกแม่กันในยมเมียนระบอจีเจียมอทอดอ้อยบองโอนสกแม่มือ เมียนระบอเจียเจียบองโอนสกไทยบัดสกเสรนบานเธอบอบกูดโยมประกูดอ้อยอ้อยอ่าบองโอนกรรมการกิจรูด
โอ้ขอบคุณจ้า
นี่บัด
ไปเก่งนะ
บานบอตตูลบานรองผู้ว่ายืงบัด
สวายแคท
บองวสันชิงชนะรองสวายแคสบัดรองรองสวายแคสยืงเราหนึ่งกันแรงเสรนบัด ในบานเดินมอ เดินมือบองโอนบัด ไม่ไม่สวยก็ไล่ไปปราสาทคืน ไปบ้านพลวงอ่ะ ไปบ้านพลวงไปถึงบ้านจุมนวงอ่ะ ที่เราก็ได้มาถ่ายทำที่ตำบลเฉนียงนะครับ ช่วงนี้ก็เที่ยงกว่าวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับตอนนี้ท่านรองผู้ว่าก็เดินตรวจตรวจบูธต่างๆฮะท่านวสันต์ชิงชนะวันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำจนวินาทีสุดท้ายเป็นการเสร็จสิ้นวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เป็นสหกรณ์ประมงสุรินทร์ ก็วันนี้ก็เอาปลามาร่วม ออกบูธด้วย